สวัสดีค่ะพบกับพี่ noopuynoon นะคะ ในช่อง noopuynoon เย้ยวันนี้นะคะพี่นุ่นก็จะมาสอนทำผมนะคะ ในวันสงกรานต์เอาแบบว่าแบบใหม่แบบสับแบบล่าสุดที่ทุกคนเนี่ยดูแล้วสามารถทำตามกันได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือมีอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างเราก็สามารถหาได้ตามทั่วท้องตลาดทั่วไปนะคะ ไม่ได้เอาของที่แบบว่าหายากมาสอนนะคะ เอาของที่มันหาง่าย ๆนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกนะคะว่าทำแบบไหนให้ผมเนี่ยโดนน้ำแล้วมันก็ยังคงสวยงามอยู่ ยังคงเป็นแบบว่าทรงผมที่สวยงามนะคะ ก็คือสงกรานต์เนี่ยเราจะไว้หน้าม้าไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เพราะมันจะเปียกน้ำนะคะ ถ้าเราไว้หน้าม้าแล้วมันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะคะ ก็คือเป็นแบบเปียกๆอยู่ตรงหน้าผากดังนั้นเนี่ยวันสงกรานต์นะคะ ถ้าใครมีหน้าม้าก็ต้องเก็บหน้าม้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาบอกว่าคนที่มีหน้าม้าเนี่ยต้องเก็บยังไงนะคะ ถ้าทุกคนอยากดูแล้วนะคะ ก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์กันมานะคะว่าทุกคนเนี่ยจะไปเล่นสงกรานต์กันที่ไหนนะคะเผื่อว่าพี่นุ่นเนี่ยอยากตามไปเล่นบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับพี่นุ่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์กันก่อนเลยว่ามันควรจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะก็ควรจะมีหนังยางนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นของยี่ห้อนะคะ อะไรก็ได้ตามท้องตลาดนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้นะคะ มันจะเป็นหนังยางแบบนี้เลย นี่ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นหนังยางสองสีนะคะ เป็นหนังยางทูโทน ก็สามารถซื้อได้เลย อันนี้พี่นุ่นซื้อที่เซเว่นนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อยี่ห้อนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนที่จะมีที่บ้านนะคะ แล้วอุปกรณ์ต่อไปนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีก็คือกิ๊บนะคะ กิ๊บผมอะไรก็ได้ที่คิดว่ามันน่าจะเข้ากับทะเลหรือว่าเทศกาลสงกรานต์เช่นพวกปลาพวกปูหอย หรือว่าดอกไม้นะคะ ก็สามารถที่จะมีได้เลย แล้วก็อันนี้นะคะพี่นุ่นก็จะมีเป็นกิ๊บดอกไม้นะคะ สีฟ้าเอาไว้ติดนะคะ นี่ จริงๆมันสามารถมีกิ๊บอะไรก็ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกไม้ปลอมก็ได้นะคะ เป็นกิ๊บด้านหลังนะคะ สามารถทำได้เช่นกันนะคะ บอกเลยว่าอะไรก็ได้ที่มันสื่อถึงความเป็นสงกรานต์อย่างเช่นดอกไม้แบบนี้ก็สวยนะคะ อะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีที่มันสามารถสื่อถึงความแบบว่าชุ่มฉ่ำของทะเลหรือว่าน้ำอะไรแบบเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะเอามาแต่งผมในวันสงกรานต์ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทรงแรกกันเลยดีกว่า ทรงแรกเนี่ยพี่นุ่นนะคะมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ ก็คือจะทำให้ผมเราเนี่ยหนาขึ้นนะคะ ก็คือแบบนี้เลยนี่ อันนี้เนี่ยมันคือผมปลอมนะคะทุกคน มันคือผมปลอมที่ พี่นุ่นเนี่ยสั่งมา ถ้าใครอยากมีแบบนี้ก่อนวันสงกรานต์ให้รีบกดสั่งที่หน้าตะกร้านะคะ ที่พี่นุ่นเนี่ยปักไว้นะคะ แบบนี้เลย มันจะเป็นเปียปลอมนะคะทุกคน สำหรับใครที่ผมสั้น แล้วก็ผมน้อยเนี่ยควรที่จะซื้อมากๆ เพราะว่าถ้าเราเอาผมตัวเองไว้ผูกอ่ะ มันก็จะได้แบบแค่หย่อมหย่อมหย่อมนึง แต่ถ้าเราใช้ผมปลอมอย่างเงี้ย นี่ มันก็จะ ได้มาเยอะมากนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มัดไปแบบนี้นะคะ ไม่งั้นมันก็จะดูแบบโปะนะ ก็คือเราจะมีวิธีการทำผมนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เรานะคะ เลือกกิ๊บ ดอกไม้2ดอก แบบนี้ นกร้องมากๆ ถ้านกร้องก็ต้องขออภัยนะคะ อันนี้นะคะ กิ๊บ2อันก็จะติดไปที่มุมบนก่อน หรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดลงมาแบบนี้ ก็ได้ จะได้เห็นดอกไม้ชัดๆนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ แต่ถ้าใครไม่มีผมปลอมนะคะ สามารถทำใช้กับผมจริงได้เลย ก็คือติดผมแบบนี้ผมจริงแล้วก็ ทำตามที่นุ่นจะบอกหลังจากนี้นะคะ ก็เก็บใช่ไหมทุกคน ทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาหวีนะคะมาแบ่งกลาง เอาหวีมาแบ่งกลางนะคะ มาแสกกลางหัว หรือว่าฝั่งบางคนก็อาจจะแบ่งซ้ายแบ่งขวานะคะ แล้วแต่ แบ่งไปแบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะใช้หนังยางเหมือนเดิม นะคะ ประมาณ 2-3 เส้นนะ เอาเส้นแรกก่อน เส้นแรกนะคะ เราจะเก็บผมฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการ เก็บนะคะ เก็บ จืดจืดจืดมัด ให้มันสูงนิดนึง อย่างนี้นะคะ เราจะเก็บประมาณนี้ แล้วถ้าด้านหลังมีเศษลูกผมก็เก็บ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็ทำแบบนี้ค่ะ มวย มวยช้าๆ มวย มวยแล้วก็มัดเก็บ มวยแล้วมัดเก็บ ประมาณนี้ เราก็จะได้ แบบนี้ใช่ไหมทุกคน เป็นมวยใหญ่ๆนะคะ ที่ทำให้มันใหญ่เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่ดูผมลีบบางเกินไปนะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกัน ถ้าใครดูไม่ทันดูข้างนี้ใหม่ แบบนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ เก็บให้สุด แล้วเราก็ม้วนม้วนอย่างนี้ค่ะ ม้วน ทับจับอย่างนี้ก่อน แล้วก็ปึ๊บม้วนเก็บเหมือนกับเวลาเราจะอาบน้ำแล้วเราก็เก็บผมอะทุกคน แต่เรามัดให้มันติดนะคะ มัดให้มันติดให้หมดนะ ถ้ามันหลุดออกมาใช่ไหม ก็ใช้ยางเส้นที่สอง เสียงตอนนี้คือแบบไม่เหมือนเดิมเลย เพราะว่าไม่สบายนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้อ่ะ พอเราได้แบบนี้แล้ว <laughs> ก็จะน่ารักใช่ไหม แต่ว่ามันอะจริงๆถ้าใครแบบว่า ไม่มีผมปลอมอะสามารถทำผมแบบนี้ไปได้เลย นะคะ แบบนี้ก็น่ารักเลย แล้วก็หาติดกิ๊บอะไรเพิ่มเติม มันก็จะดูผมไม่ลีบแบนนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีผมปลอมเหมือนพี่นุ่นเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยใช้ยางตรงนี้ที่เขามีให้นะคะ ผูก เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องรีบไปซื้อนะ อันนี้มันน่ารักจริงๆ ผูกเลย ผูกเหมือนกับเรามัดผมอะ มันก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา มันก็จะดูแบบว่า เรามีผมที่หนา นะคะ อีกข้างนึงก็เหมือนกัน อันนี้สั่งมาสองข้างนะคะ แกะเลย สั่งมาสองชิ้นก็จะได้เป็นคู่นะคะทุกคน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มัดตรงนี้ มัดให้แน่นๆ ก็จะได้แบบนี้ เลย เป็นไงทุกคน น่ารักไหมล่ะ ง่ายมาก คือแบบ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะทรงนี้ แต่บางคนบอกว่า ขอติดกิ๊บเพิ่มได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเราจะติดกิ๊บปลาดาวนะคะ ติดกิ๊บปลาดาวตรงนี้เพื่อ ให้มันดูเนียนกว่าเดิม เพื่อให้มันดูแบบว่าไม่มีรอยต่อระหว่าง ผมปลอมกับผมจริงนะคะ นี่เป็นไง มันก็จะดูเนียนแล้วนะคะ ดูเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่แบบผมหนามากๆ ถ้าลง แบบนี้ก็ ติดกิ๊บให้สวยกว่าเดิมนะคะ ให้เห็นดอกไม้ชัดๆ อย่างที่บอกคือจะเป็นกิ๊บอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกิ๊บแบบตามนี้เป๊ะๆ เพราะเชื่อว่าที่ตลาดเนี่ยก็น่าจะมีกิ๊บหลายแบบให้ทุกคนเลือกนะคะ ตามสีดอกไม้ที่ทุกคนอยากได้เลย แต่ว่าถ้าเอาเป็นดอกไม้เนี่ย มันก็จะดูน่ารักให้เข้ากับสงกรานต์นะคะ เป็นไงทุกคน โอ้มันสวยนะว่าไม่ได้นะคะ หรือถ้าใครเนี่ยอยากติดดอกไม้ปลอมนะคะ เราก็สามารถติดได้บริเวณแบบนี้ อ่ะเราก็จะเอากิ๊บปลาดาวออกนะคะ แล้วเราก็ติดแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายมาก หรือว่าถ้าใครนะคะ มีกิ๊บดอกไม้แบบนี้อันนี้พี่นุ่นเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมีนะคะ เราก็สามารถที่จะติดไปได้เลยตรงนี้นะคะ ติดตรงเนี้ยปิดตรงนี้นะคะ เป็นดอกไม้สองข้าง อันนี้พี่นุ่นก็มีเป็นปลาดาวนะคะ ก็จะติดแบบนี้นะคะ ง่ายมาก ถ้าใครไม่มีผมปลอมนะคะ ก็ทำผมจริงก็ได้นะคะ ด้วยการมัดผมแล้วก็ใช้ยางเนี่ยมามัดเป็นป้องๆแล้วเราก็ค่อยฉีกทีละชิ้นนะคะ ให้มันพองนะก็ได้แล้วนะคะสำหรับวันสงกรานต์หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเอาทรงนี้ไปใช้กันนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากนะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่นุ่นกันเยอะๆนะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย